สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC นะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ EP ที่ 170 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะ ต่อรองกันได้เลยนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ LINE ID นะคะ BBIW 999นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0629367821 นะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ สามารถขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยเพื่อความชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ องค์แรกนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญป่าพ่อนะคะ พี่ของร5นะคะ เป็นเหรียญป่าพ่อร5นะคะพี่ เป็นเหรียญป่าพ่อของร5นะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นรูปช้างนะคะนี่ ขอบนะคะพี่ขอบนะคะนี่ขอบข้างนะคะ สภาพเหรียญนะคะ สวยงามนะพี่นะ สภาพเหรียญตึงสวยนะคะ นี่ช่วงหูนะคะพี่ เหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่ เหรียญป่าพอร5นะคะ ตะขอบข้างนะคะ พี่ขอบข้างนะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะ ขอบข้างมีโค้ดชัดเจนนะคะพี่ สามารถขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ พี่เพื่อความชัดเจนนะคะ ดู แล้วชอบถูกใจยังไงนะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ เปิดไว้นะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้ 2,000 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้ 2,000 บาทนะคะพี่ FC ท่านใดดูแล้วชอบนะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ พี่ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะพี่ เปิดราคาไว้ 2,000 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 2,000 บาทนะคะ เป็นเหรียญเก่าหายากนะคะ พี่เป็นเหรียญเก่าหายากนะคะ เหรียญป่าพ่อร5นะคะพี่ องค์ต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่ องค์นี้นี่สภาพสวยงามเลยนะคะ องค์นี้นี่เป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ พี่ซอกแขนนี่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ คาบกุคาบเก่าคาบดินนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ นี่เนื้อถึงยุคถึงสมัยนะพี่นะ เนื้อถึงยุคถึงสมัยนะคะ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่นี่คาบกุคาบเก่านะคะ ชัดเจนมากนะพี่นะ ซอกแขนกว้างๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ซอกแขนกว้างๆแบบนี้เลย เป็นพระสมเด็จที่สวยนะคะ องค์นี้สวยเลยนะพี่นะ องค์เนี้ย สวยมากนะคะ องค์นี้นะคะ พี่สมเด็จ พระสมเด็จนะคะ องค์นี้นี่สวยมากนะคะ พี่ เปิดราคาไว้นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่นะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก่า เป็นพระ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะคะ พี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่เนื้อนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เนื้อแห้งๆเลย ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ สภาพสวยนะคะ พี่องค์นี้นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะคะ พี่ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ พี่เป็นรูปหล่อโบราณ เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะคะ พี่เป็นเนื้อโลหะทองผสม เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ พี่เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะคะ หลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ พี่ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ ใต้ก้นนะคะ พี่มีรอยยันชัดเจนเลยนี่ มีรอยยันชัดเจนนะคะ ใต้ก้นนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่นะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ เป็นรูปหล่อที่ผิวเนื้อสวยมากนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่เนื้อโลหะทองผสม เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นพระเนื้อผงขุดสะใหญ่ หลวงปู่เผือกนะคะ พี่เป็น พระผงนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ พี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่เป็นพิมพ์ขุดสะใหญ่นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะ พี่ดูสภาพเลี่ยมนะคะ อันแบบนี้เขาเรียกว่าเลี่ยมเก่าๆนะคะ พี่ เป็นพระผงนะคะ พี่เป็นพระผง เป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่พิมพ์ขุดสะใหญ่นะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาท เป็นคุสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จเก่า อันนี้เนื้อมวลสารชัดเจนนะคะพี่เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลย เป็นพระสมเด็จเก่านะคะเนื้อแก่งๆเลยนะคะพี่สภาพเนื้อแก่งๆแห้งๆเลย องค์นี้นะคะเห็นเนื้อมวลสารชัดเจนนะคะพี่เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนี่ สภาพเนื้อแตกรอยลานเลยนะคะองค์นี้นะคะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่องค์นี้สภาพเนื้อแก่งๆเลยนะพี่นะเนื้อแก่งๆเลยนะคะสมเด็จนะคะพระสมเด็จ องค์นี้ก็เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะสมเด็จนะเห็นเนื้อมวลสารชัดเจนนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็น เหรียญหล่อโบราณนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ อันนี้จะเป็นเลี่ยมเงินโบราณเก่านะคะพี่เลี่ยมเงินโบราณเก่า เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะพี่เลี่ยมเงินโบราณเก่านะคะ เลี่ยมเงินโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะด้านหลังนะคะนี่ด้านหลัง เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า เปิดราคาไว้นะคะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขเลี่ยมเงินโบราณแบบนี้นะคะเปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพระสังเรียกเนื้อนะคะพี่ หลวงพ่อโศกนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณพระสังเรียกเนื้อนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะหลวงพ่อโศก เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่ พระสังเรียกเนื้อนะคะ องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้นะคะ 1,000 บาทนะพี่นะ เหรียญพระสังเรียกเนื้อนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัด เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่สภาพเก่าเก็บเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะสภาพเก่าเก็บเลย เหรียญข้าวหลามตัดนะคะหลวงปู่เอี่ยม เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาท เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่ FC ท่านใด ดูแล้วชอบถูกใจนะคะพี่ทักหรือโทรมาได้เลยขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้จะเป็นจอบหล่อโบราณนะคะพี่เป็นจอบหล่อโบราณ เป็นจอบหล่อโบราณเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะคะพี่เป็นจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะสภาพใช้นะคะ สภาพใช้นะพี่นะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะคะพี่วัดบางคลานนะคะสภาพใช้นะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยเปิดราคาไว้นะคะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะพี่เป็นจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็น ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่องค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้ม อันนี้จะลงชาติลงทองเก่ามานะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆปิดขอบแบบนี้นะคะพี่นี่ด้านหลังปุปุแบบนี้เลย ผิวปุปุแบบนี้เลยนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะลงชาติลงทองเก่านะคะ คาบกุคาบดินนะคะพี่ ถึงยุคถึงสมัยนะคะพี่ถึงยุคถึงสมัยเลยนะคะปิดตาหลวงปู่ยิ้ม ปิดตาปู่ยิ้มนะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่ เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะปิดตาปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพ่อปานอันนี้เป็นหลวงพ่อปาน พ่อปานทรงครุฑนะคะพี่เป็นพ่อปานทรงครุฑนะคะองค์นี้ เป็นพ่อปานทรงครุฑสภาพเนื้อดินแห้งนะคะแห้งเก่าเลยนะคะพี่องค์นี้ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีนะคะพี่พ่อปานทรงครุฑ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีเลยนะคะพ่อปานทรงครุฑนะคะ พ่อปานทรงครุฑนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพ่อปานทรงครุฑนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะปี2466นะคะพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะสภาพเหรียญสวยคมชัดสมบูรณ์เลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อม หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เปิดราคาไว้นะคะพี่ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่เป็นพระปิดตาว่าวจุฬา เป็นพระปิดตาว่าวจุฬานะคะองค์เล็กๆนะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นพระปิดตาว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,200 บาท เป็นพระปิดตาว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะองค์นี้นะคะพี่ องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะนี่สภาพสวยเลยนะพี่นะสภาพสวยเลย เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ ว่าวจุฬานะคะพี่ว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมเปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่องค์นี้สภาพเก่าเลยนะพี่นะสภาพเก่าจริงๆนะคะองค์นี้ เปิดราคาไว้นะคะ 1,000 บาทนะคะพี่สมเด็จองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทสมเด็จ เก่านะคะพี่องค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะองค์นี้ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะคะองค์นี้เอาไป 1,000 บาทละกัน ปิดตาหลวงพ่อท้าววัดอนงนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะพี่นี่สภาพสวยเลยนะคะพี่ เนื้อ เขียวอมทองเลยนะคะพี่ เนื้อเขียวอมทองเลยนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นเหรียญเก่า เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะปี82นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมหลวงพ่อเดิมปี82นะคะ เป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อเดิมปี82นะคะ สภาพเหรียญนะคะนี่เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะนี่สภาพเหรียญ ผิวหิ่งหิ่งเลยนะพี่นะผิวหิ่งหิ่งเลยเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่สำหรับพี่ FC นะคะที่เข้ามาชม ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นพระสมเด็จปีลันนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จปีลันนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะสภาพเนื้อแห้ง เนื้อแห้งๆเลยนะพี่นะคราบกุคราบดินนะคะติด ตามซอกตามหลืบชัดเจนมากนะพี่นะสมเด็จปีลันนะคะนี่ สมเด็จปีลันนะคะสภาพเนื้อแห้งเลยนะคะพี่องค์นี้สภาพเนื้อแห้งๆเลย สมเด็จปีลันนะคะเปิดราคาไว้นะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะสมเด็จปีลันนะคะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะ สมเด็จปีลันนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะผิวสีทองอร่ามแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะองค์นี้ เปิดราคาไว้นะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทสภาพเนื้อปูปุแบบนี้เลยนะพี่นะ สภาพเนื้อปูปุแบบนี้เลยนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่รูปหล่อ โบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่มีเชือกผูก บนห่วงนี่มีเชือกเก่าผูก ติดอยู่นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งสภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญหิ้งๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อหิ้งๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะวัดบางวัวนะคะพี่ มีเชือกผูกเชือกเก่าผูก ติดกับห่วงไว้นะคะพี่มีเชือกติดกับห่วงไว้เลย สภาพผิวหิ้งๆเลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่นะเป็นเหรียญสภาพใช้เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อดิ่งสภาพใช้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นกระไหลทองนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นกระไหลทองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาติกระไหลทองนะคะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกั่นกระไหลทอง เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ใต้ก้นมีรอยจานชัดเจนนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นเนื้อโลหะทองผสม เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิม 1,000 บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่าอันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่แต่เนื้อหาสาระนี่ปีลึกๆแน่นอนนะคะพี่นี่ปีลึก พระดีปีลึกเลยนะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่า ไม่ทราบที่นะคะพี่เนื้อสภาพ เนื้อแก่งๆแห้งๆเลยนะพี่นะนี่สภาพเนื้อแก่งๆแห้งๆเลยนะคะคราบดินคราบไม้ ติดตามซอกตามหลืบชัดเจนเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ ปีลึกๆเลยนะพี่นะปีลึกมากเลยนะคะสมเด็จเก่าวัดละ สมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ เป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่สภาพเนื้อเก่งๆแห้งๆเลยนะคะองค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะคะพี่สมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ เอาไป 1,000 บาทแล้วกันนะคะพี่องค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นจอบเล็กนะคะเป็นจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เป็นจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะองค์นี้จะเป็นฐานแซม เป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะกุบางขุนพรหมนะคะพี่ ด้านหลังมีปั๊มตานะคะพี่ด้านหลังมีปั๊มตานะคะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะ ด้านหลังปั๊มตานะพี่นะด้านหลังนะคะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ สภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่คราบกุคราบเก่าคราบดินนี่ชัดเจนเลยนะคะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปางซ่อนหานะคะพี่ เป็นปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เขียวอมทองนะคะพี่นี่ ปางซ่อนหานะคะพี่ปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะเป็นปางสองหน้านะคะพี่เป็นปางสองหน้าเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทเป็นปางซ่อนหานะคะพี่สองหน้าหลวงพ่อทับนะคะ หนาๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเหมือนน่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนง เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขวัด โพสายทองนะคะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพสายทองนะคะนี่สภาพเก่าเก็บนะคะผิวหิ่งๆแบบนี้เลย ผิวหิ่งๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ ใบหน้าใบตานะคะแก้มย้อยๆแบบนี้นะคะพี่แก้มย้อยๆแบบนี้เลยชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะพี่นะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ พี่เป็นเหรียญเสมา เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ เป็นเหรียญสภาพสวยนะคะ พี่เป็นเหรียญสภาพสวย นี่ ใบหน้าใบตานะคะ คมชัดเลยนะพี่ ใบหน้าใบตาคมชัดนะคะ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ พี่สภาพสวยเลยนะคะ พี่องค์นี้เหรียญนี้นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,000 บาท ต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญส่งน้ำนะคะ พี่เป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้ ด้านหลังเป็นรูปใบโพนะคะ พี่ด้านหลังเป็นรูปใบโพแบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมโบราณเก่าๆนะคะ เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ พี่ขอประทานอภัยเปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ พี่เหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นเหรียญอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะ พี่เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทนะพี่นะ เหรียญส่งน้ำนะคะ 1,200 บาท ต่อไปนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ สภาพเนื้อแห้งเก่านะคะ พี่องค์นี้ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ สภาพเนื้อแห้งเก่า องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ สภาพสวยเก่าเดิมๆเลยนะพี่นะ ผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะ องค์นี้ผิวหิ่งๆเลย เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ นี่สภาพผิวหิ่งๆเลยนะพี่แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะนี่ ผิวมันๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นี่สภาพ เนื้อผิวมันๆเนื้อแก่งๆเลยนะคะ พี่เนื้อแก่งๆเลยนี่สภาพ ตามซอกตามหลืบนะคะ เนื้อถึงยุคถึงสมัยเลยนะพี่นะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ สภาพเนื้อแก่งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เนื้อแก่งๆเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ สภาพเนื้อมันๆหิ่งๆเลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นจอบ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่นี่ สภาพเหรียญนะคะพี่ดูนะคะนี่ความเก่านะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวอย่างดีนะพี่นะองค์นี้เอาไป 1,200 บาท จอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะ 1,200 บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะเป็นพิมพ์เสาอากาศนะคะพี่บล็อกเสาอากาศปี 05นะคะใต้ฐานมีตัวทอชัดเจนนะคะนี่ชัดเจนเลย เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่บล็อกเสาอากาศใต้ฐานมีตัวทอชัดเจนนะคะนี่ สภาพสวยเลยนะพี่นะองค์นี้สภาพสวยเลยนะคะ ปี 05นะคะพี่ปี 05หลวงปู่ทวดนะคะ บล็อกเสาอากาศนะคะพี่ใต้ฐานมีตัวทอชัดเจนนะคะเปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,200 บาทนะคะสนใจยังไงก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะพี่ ราคาต่อรองกันได้นะคะพี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะพี่นะ